สวัสดีครับผมร้านจีรทรัพย์นะครับ ผมวันนี้นะครับ มาชมกันนะครับขึ้นขี้ไก่นะครับ ผมจัดส่งที่บ้านนาหวายครับมนาดนาหวาย อำเภออากาศอำนวยนะครับ ผม เป็นขี้ไก่ หลอดนี้150กระสอบนะครับ ผม แถวเขตนั้นนะครับจะทำ ปลูกไร่ปลูกอ้อย ปลูกพริกปลูกแตงนะครับ แถวนั้น เขตนั้นจะเป็น เขตทำเกษตรกรรมนะครับ เป็นข้าวโพดนะครับ เยอะมากนะครับ วันนี้จะส่ง 150 กระสอบนะครับ ผม ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ของเรามีเยอะนะครับ ขี้ไก่แกบนะครับ ผม ขี้ไก่แกบนะครับ ช่วงนี้ นะครับจะเข้าปีใหม่แล้วนะครับ ของเรามีเยอะนะครับ ผมสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมมีขี้วัวนะครับ ขี้ไก่แกบนะครับ ขี้ไก่แกบ ขี้วัว ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ผม ราคาจัดโปรนะครับ จัดโปรนะครับ รับหน้าร้านราคาถูกๆนะครับ ผม ติดตามที่เพจเราได้นะครับ เพจ จีรทรัพย์ขี้ไก่แกบนะครับ ผมอยู่ที่ตำบลหนองกว่างอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ สอบถามกันได้เข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0821244199 นะครับ 0821244199 นะครับผม สินค้าเรามีพร้อมจำหน่ายตลอดทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แกบดำก็มีนะครับ ขี้วัวนะครับ ขี้วัว ขี้หมูอัดเม็ดนะครับ ขี้ไก่แกบนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ผม พร้อมบริการนะครับ ผม ขอบคุณครับผม